หลายอย่างตำกันไปทั่วไปทีบเบิด ทั้งทุเรียนทั้งเอ็นบอยทั้งหยังบุ
จริงๆเขาไม่ให้กินทุเรียนกับน้ำอัดลม
ก็หนูกินแล้วมัน เหมือนพุงกับพุงแก้มอะกินคำเดียวหนูรู้เลยหนูก็เลยบ่กินอย่ามาฟิลก็จะห่อนไหนนะ
รักทั้งคู่ขอบคุณครับ วันนี้ บ่ได้อยู่นำกันมื้อหนึ่ง
โอ้
เอา
โหดร้าย
เอากับมื้ออื่นกับมาเหรอ
เออ กระบี่ยังไม่สว่างเลยเอาที่กระบี่ยังไม่สว่างใช่ไหมคะ
จริงๆจริงๆมื้อวานบ่ค่อยได้นอนแต่ก็บ่ค่อยเมื่อยส่ำ